โอเคครับ แบบตอนนี้ก็ครบ เก้า เดือนเต็มแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายของผมนะครับ เดี๋ยวต้องพูดที่มาที่ไปก่อนนะครับ อันดับแรกคือผมเริ่มออกกำลังกายถ้าจำไม่ผิดก็คือ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับ เป็นช่วงแรกเลยนะครับ ที่ ลองทดลองเริ่มออกกำลังกายมานะครับ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกออกกำลังกายวันละแค่สองนาทีนะครับ สองนาทีทำอะไรบ้างนะครับ
กับการออกกำลังกายโดยใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีต่อวันด้วย สอง ท่านี้ภายใน สอง เดือน จะสามารถทำให้ร่างกายของคุณเปลี่ยนไปได้ ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าคุณมีจุดประสงค์ในการออกกำลังกายเพื่ออะไร เพื่อสุขภาพ เพื่อรูปร่างที่ดี เพื่อการแข่งขัน หรือทำตามแฟชั่น แต่ถ้าคุณต้องการออกกำลังกายเพื่อได้รูปร่างที่สมส่วน สามารถใช้วิธีของผมแค่สองท่ากายบริหารเท่านั้น ภายในสองเดือนจะเห็นผลและรูปร่างของคุณจะเปลี่ยนไป ความสำคัญของการออกกำลังกายก็คือความสม่ำเสมอ ต่อให้คุณซื้ออุปกรณ์ในราคาแพงๆ แต่ไม่เคยใช้กับมันเลยก็เปล่าประโยชน์ แต่ถ้าคุณไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลย หรือมีอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้น ก็แต่คุณมีความตั้งใจและมีความสม่ำเสมอ ในการทำ ก็สามารถทำให้คุณเปลี่ยนไปได้เช่นกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมา สอนวิธีออกกำลังกายที่ผมใช้อยู่แค่สองท่าวันละไม่เกินสองนาที ทำยังไงไปดูกันเลย สิ่งที่ผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคือสองท่าที่ผมใช้ ผมไม่แน่ใจว่ามันถูกหลักตามวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือไม่นะครับ เพราะผมไม่ใช่แพทย์และไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์การกีฬา แต่ถ้าคุณต้องการ ทำและเห็นผลว่ารูปร่างของคุณเปลี่ยนไป ภายในสองเดือน คุณ สามารถทดลองทำตามที่ผมแนะนำได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารูปร่างของแต่ละคนมี สภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บวกลบหนึ่ง อยู่ราวๆนี้นะครับ จะไม่เกินกว่านี้นะครับ แล้วก็โชคดีหนึ่งอย่างก็คือระบบการย่อยอาหารผมค่อนข้างดีนะครับ ฉะนั้น ก็ลองดูว่าคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมว่าทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองมาอวดกัน ด้วยนะครับ ว่าที่ผมแนะนำเห็นผลจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สำหรับสองท่านี้อาจจะให้เห็นชัดเจนก็คืออาจจะต้องถอดเสื้อนะครับ ให้รู้ว่ามันมีการเกร็งนะครับของกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับ อย่างที่ผมทำก็คือมันจะได้ในส่วนแขนนะครับ ไหล่จะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเห็นซิกแพคที่ชัดขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเดิมผมไม่มีนะครับ เคยออกกำลังกายเมื่อตอน อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ แล้วก็ช่วงตอน สามสิบ ต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ สี่สิบ กว่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมต้องต้องการออกกำลังกายเพื่อรักษารูปร่างนะครับ ให้อยู่ในสภาพเดิมเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นะครับท่าที่ผมใช้นะครับก็คือจะเป็นท่าแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า hanging leg reach นะครับ ก็คือยกขานะครับ ค้างไว้นะครับ ขณะนะครับ ผมทำครั้งแรกก็คือติดนิ่งอยู่สี่วินะครับ แล้วก็ลง เริ่มแรกก็คือทำแบบนี้อยู่สี่ครั้งนะครับ เซตละสี่ครั้งนะครับอ่าแบบนี้ ไม่ใช่สี่วินะครับ ก็คือนับหนึ่งถึงสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สำหรับคนที่ทำยังทำท่านี้ไม่ได้นะครับ ในตอนเริ่มแรกก็อาจจะแค่งอเข่าก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเหยียดขานะครับ ก็จะทำให้การทำท่านี้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำแค่ท่านี้นะครับ จะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ถัดมาก็คือเป็น ดึงข้อนะครับ หรือ pull up นะครับ แบบนี้นะครับ เริ่มแรกก็คือผมจะทำอยู่เจ็ดครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะทำได้อยู่ที่สิบสี่ครั้ง ที่ทำคือทำช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร่งเนี่ยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับ
ก็คือฝึกอยู่แค่สองท่าเท่านั้นนะครับ ก็คือ hanging leg reach นะครับ ก็คือห้อยตัวนะครับ ที่บาร์นะครับ หรือคานนะครับ แล้วก็ยกขาขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ pull up นะครับ หรือว่าดึงข้อนั่นเองนะครับ เริ่มจากแรกๆเนี่ยก็คือ hanging leg reach เนี่ยจะทำได้ยกขาขึ้นไปติดนิ่งแค่ประมาณสามวินะครับ ทำได้ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งนาทีนะครับ ไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ต่อด้วยดึงข้อนะครับ หรือ pull up นะครับ ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ครั้งเท่านั้นนะครับ ช่วงแรกๆทำแบบนั้นนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นทำวันเว้นวันนะครับ หรือว่าวันสลับ หรือว่า ถ้าคือมีแรงก็ทำนะครับ ก็คือภายในวันนะครับ แต่พอเริ่มอยู่ตัวละนะครับ เริ่มรู้จัก ร่างกายเลยปรับตัวละ แล้วก็อยู่ตัวนะครับ แล้วก็เพิ่ม ระยะเวลานะครับ การ ยกขาขนานนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สี่วิ ห้าวินะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เก้า เดือนนะครับ ก็มาอยู่ที่ สิบสอง วินาทีอัพนะครับ ก็คือยกขาไปติดนิ่งนะครับ สิบสอง วินาทีนะครับ แล้วก็ ทำจากสามครั้งก็เป็นสี่ครั้งและปัจจุบันก็คืออยู่ที่ห้าครั้งนะครับทำได้ห้าเซตด้วยกันนะครับมาต่อด้วย pull up นะครับก็คือดึงข้อนะครับจากเริ่มแรกก็คือ ห้าถึงเจ็ด ครั้งนะครับและปัจจุบันมาอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า ครั้งนะครับ หมายถึงเซตแรกนะครับเซตที่สองก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งและเซตที่สามก็ สิบถึงสิบสอง ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็คือร่างกายเริ่มปรับตัวแล้วนะครับก็จะยืนพื้นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่การดึงข้อก็จะเป็นการดึงที่ถูกวิธีแล้วก็เล่นทางเน้นหลังนะครับ ตรงนี้นะครับจะขึ้นช้าๆขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะครับแล้วค่อยๆดึงตัวขึ้นไปนะครับ โดยพยายามใช้ตรงนี้ในการช่วยในการดึงตัวนะครับ แล้วตอนนี้นะครับในส่วนของเดือนที่แปดหลังจากเริ่มขึ้นเดือนที่เก้าเนี่ยก็จะมีการ วิดพื้นนะครับหรือ push up นะครับ จากเริ่มแรกเนี่ยจะได้อยู่ที่สามสิบครั้งนะครับแล้วก็มาเป็นสามสิบห้าครั้งนะครับ ปัจจุบันผมทำ challenge นะครับก็คือทำภารกิจนะครับวิดพื้นวันละหนึ่งร้อยครั้งนะครับเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันนะครับ ตอนนี้ได้มาละเจ็ดวันนะครับแล้ววันนี้เป็นคืนเนี่ยเป็นวันที่แปดนะครับจะทำหลังสามทุ่มครึ่งนะครับหรือสี่ทุ่มนะครับ วันแรกจะทำถ้าจะไม่ผิดก็คือเซตหนึ่งเซตแรกสามสิบห้าครั้งนะครับเซตสอง สามสิบห้าครั้งนะครับแล้วก็เซตสามถ้าจะไม่ผิดก็อยู่ที่สามสิบครั้งนะครับก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบครั้งนะครับ วันถัดมาก็จะเป็นสี่สิบนะครับสามสิบนะครับก็คือจะได้หนึ่งร้อยสิบห้าครั้งนะครับและหลังจากนั้นก็คือวันที่หก ก็วันที่เจ็ดก็จะได้หนึ่งร้อยสิบห้าครั้งคือเซตแรกทำสี่สิบครั้งเซตที่สอง สี่สิบและเซตที่สาม สามสิบห้านะครับ ซึ่งระหว่างเซตนะผมจะมีการพักนะครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับกรณีวิดพื้นนะครับ แต่กรณีที่ทำตอนเช้าก็คือทำ hanging leg reach นะครับกับ pull up นะครับ จากแรกเนี่ยเราไม่ได้พักเพราะเราทำนิดเดียวนะครับแต่หลังๆมาก็คือจะเว้นระยะนะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับวันหนึ่งจะใช้เวลา สามถึงสี่ นาทีแค่นั้นนะครับ และตอนนี้เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับวันจากวันละ เป็นสิบห้านาทีนะครับและล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบนาที สาเหตุที่ยี่สิบนาทีนะก็คือ hanging leg reach นะเราจะเพิ่มเวลาขึ้นใช่ไหมครับก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีสามสิบนะครับ แล้วก็มีช่วงพักระหว่างท่าก็คือ สามถึงสี่ นาทีนะครับ แล้วก็มีการดึงข้อครั้งแรกนะครับหรือว่า pull up ครั้งแรกแล้วพัก สามถึงสี่ นาทีแล้วก็ดึงครั้งที่สองพัก สามถึงสี่ นาทีแล้วก็ดึงข้อครั้งที่สามนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนสภาพร่างกายหลังผ่าน 9 เดือนนะครับก็คือจะค่อนข้างหนักประมาณช่วงเดือนที่หก เจ็ด แล้วก็แปดนี่จะหนักหนักที่สุดนะครับเพราะเพิ่มการออกกำลังกายตอนดึกขึ้นมานะครับ และอันนี้ก็คือ สภาพร่างกายที่ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะเริ่มเห็น มีด้านข้างแล้วนะครับ เริ่มจะมีเหมือนเห็นซี่โครงนะครับ แล้วก็จะมีตัวซิกแพคตรงนี้นะครับ หน้าท้องที่จะชัดขึ้นนะครับ จากเริ่มแรกเดี๋ยวจะ ให้ดูภาพเริ่มแรกนะครับ ตอนประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็สภาพเป็นแบบนี้ อ่าแล้วส่วนแขนนะครับ ก็ นะครับ ก็จะเริ่มเห็นตรงนี้นะครับนี่ชัดขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็มี ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างเห็นชัดขึ้นนะครับ ว่ามีการปูดนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ส่วนเส้นเลือดเนี่ยผมเป็นคนเป็นมีเส้นเลือดเห็นชัดอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะทำให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เขียวเลยนะครับ ไม่รู้ใน หน้าจอโทรศัพท์จะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่เห็นก็คือตรงนี้จะเขียวนะครับ เวลาเกร็งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้าเห็นด้านข้างก็ตรงนี้ก็เริ่มจะเป็นร่องนะครับ เริ่มเห็นร่องกลางอก กับตรงซิกแพคตรงนี้ชัดขึ้นนะครับ ตรงนี้เหมือนจะแฟบแฟบลงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เสริมโปรตีนนะครับ หรือว่าไม่ได้ทานไข่หรือว่าทำอะไรเพิ่มนะครับ ก็คือผมจะทาน คือกินปกติกินยังไงก็กินแบบนั้นนะครับ แต่ช่วงหลังก็จะมีการลดข้าวลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมื้อนะครับ ลดปริมาณข้าวก็คือลดแป้งนั่นเองนะครับ ส่วนกับก็ยังคงเดิมนะครับ อ่า สำหรับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ อันนี้ลองเขมว ถ้าเขมวก็จะเห็นแบบนี้นะครับ อ่า ตัวเอวลดไปประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ไม่มากนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับ แต่ก็ทำให้กางเกงที่ที่มีหลวมได้นะครับ ปกติเป็นคนใส่เอวสามสิบนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะยี่สิบเก้านะครับ ถ้าจะซื้อใหม่นะครับ โอเค สภาพโดยรวมก็เป็นอย่างนี้ อ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากทำก็ลองทำดูนะครับ สู้ๆครับ